คุณเชื่อไหมว่ามีวิธีเก็บเนื้อวัวให้สดได้นานหลายเดือน โดยไม่ต้องใช้ตู้เย็น ไม่ใช้ไฟฟ้า ไม่ใช้สารเคมี มีแค่เกลือควัน และความอัจฉริยะสุดบ้าคลั่งเล็กน้อยจากชาว Amish ผู้คนเหล่านี้ทำกันมาหลายศตวรรษแล้ว ขณะที่พวกเราต้องเหงื่อแตกกับบิลค่าไฟและภาวนาขอให้ไฟไม่ดับ เคยสงสัยไหมว่า ถ้าตู้เย็นฉันพัง เนื้อวัวจะกลายเป็น เนื้อลึกลับหรือเปล่า ไม่ต้องห่วง วันนี้ฉันจะมาเผยความลับ Amish 10ข้อในการถนอมเนื้อวัว ตั้งแต่การหมักเกลือหอมร่อยไปจนถึงรสชาติรมควันเข้มข้น ที่จะทำให้คุณร้องออกมาว่าทำไมฉันไม่รู้เรื่องนี้เร็วกว่านี้ เมนเกลือ วีรบุรุษที่ไม่มีใครกล่าวถึง ก่อนอื่นเลย มาพูดถึงเกลือกันก่อน วีรบุรุษตัวจริงของการถนอมอาหาร ชาว Amish ไม่ได้ใช้เกลือเสริมไอโอดีนแบบที่คุณโรยบนมันฝรั่งทอดหรอกนะ ไม่ใช่ พวกเขาเลือกใช้เกลือทะเลหรือเกลือโคเชอร์ บริสุทธิ์ไม่ผสมสารเจือปน และเต็มไปด้วยรสชาติที่เข้มข้น ลองนึกภาพดูสิ ก้อนเนื้อวัวขนาดใหญ่ ถูกถูด้วยเกลือครึ่งถ้วยตวงต่อเนื้อ1 ปอนด์บรรจุลงในถังไม้ เก็บไว้ในที่เย็นและกลับด้านทุก2-3วัน เหมือนคุณกับแพนเค้ก ผลลัพธ์ละ ความชื้นหายไป แบคทีเรียตายหมด และเนื้อที่เก็บได้นานกว่า2 ปี โดยไม่ต้องใช้ตู้เย็น แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณใช้เกลือน้อยไปหรือเร่งขั้นตอน อย่าแปลกใจ ถ้าเนื้อวัวของคุณจะมีกลิ่นเหมือนถุงเท้าในยิม ชาว Amish มีคำกล่าวว่า เร่งเกลือเมื่อไหร่ เนื้อพังเมื่อนั้น แล้วคุณล่ะ กล้าลองหรือเปล่า หรือกลัวว่ามันจะออกมาเข้มเหมือนตอนที่คุณแอบชอบปฏิเสธคุณ ซอการรมควัน ศิลปะแห่งรสชาติ การรมควันแค่ชื่อก็ดูเท่แล้วใช่ไหม ถ้าเดินเล่นในหมู่บ้าน Amish ช่วงฤดูไม้ร่วง จมูกคุณจะถูกกระแทกด้วยกลิ่นหอมเข้มข้น ชวนให้น้ำลายไหลของควันไหม้ พวกเขาจะแขวนเนื้อไว้แล้วเผาไม้ฮิคคอรี เพื่อให้ได้รสเบคอนรมควันคลาสสิก หรือใช้ไม้แอปเปิลเพื่อได้ความหอมหวาน นุ่มละมุนเหมือนลูกกวาด ส่วนไม้สนน่ะเหรอ ลืมไปได้เลย เว้นแต่ว่าคุณอยากให้เนื้อมีรสเหมือนย่างไม้ เคล็ดลับคืออะไร รักษาอุณหภูมิไว้ระหว่าง 80 ถึง 9 degrees F พร้อมควันบางนาง พอที่จะถนอมเนื้อโดยไม่ทำให้สุกจริงๆ แต่ถ้าคุณเล่นใหญ่จนสวนหลังบ้านเหมือนเกิดไฟไหม้บ้าน ก็อย่าแปลกใจถ้าเพื่อนบ้านโทรใกล้เม็ดไลท์แล้วคุณเคยคิดจะเปลี่ยนสวนหลังบ้านให้เป็นโรงรมควันไหม หรือว่ากลัวว่าควันจะลอยเข้าไปในหน้าต่างห้อง คนที่คุณแอบชอบแล้วทำให้เขาสำลักกาแฟยามเช้า 3. การทำให้แห้ง เนื้อเจอร์กี้สไตล์ Amish แล้วการทำให้แห้งล่ะ อย่าคิดว่าเจอร์กี้เป็นแค่ของกินเล่นตามปั๊มน้ำมันเวลาออกทริปเท่านั้น สำหรับชาว Amish เนื้อวัวตาก คือปิ้งแห้งคือเชื้อเพลิงเอาตัวรอดสำหรับฤดูหนาว พวกเขาหั่นเนื้อชิ้นใหญ่ โรยเกลือ แล้วนำไปแขวนในห้องที่อากาศถ่ายเทสะดวก อุณหภูมิ 75ถึง85กเฟรพร้อมความชื้นที่พอดี ความชื้นมากไป เชื้อราบาน ความชื้นน้อยไป คุณคงได้เคี้ยวอิฐแทนเนื้อ ถ้าอากาศไม่เป็นใจ พวกเขายังเช็ดเชื้อราด้วยน้ำส้มสายชู หรือห่อเนื้อด้วยผ้าชื้นเพื่อคืนความชุ่มชื้นได้อีก เนื้อ1 ปอนด์ที่ทำให้แห้ง มีโปรตีนเท่ากับเนื้อสด3 ปอนด์ทำให้มันเบาแต่ทรงพลัง แล้วคุณล่ะ คิดว่ามีความอดทนพอที่จะทำเนื้อตากแห้งเองไหม หรือแค่เดินไปซูเปอร์ หยิบเจอร์กี้หนึ่งห่อแล้วจบจบไป 4. การทำเนื้อกระป๋องด้วยหม้อแรงดัน ฟาสต์ฟู้ดต้นฉบับ ต่อไปคือการทำเนื้อกระป๋องด้วยหม้อแรงดัน ฟังดูเหมือนเทคโนโลยีล้ำอนาคต แต่จริงๆ แล้วนี่คือวิธีที่ชาว Amish เปลี่ยนเนื้อวัวให้กลายเป็นฟาสต์ฟู้ดแบบดั้งเดิม พวกเขาหั่นเนื้อเป็นชิ้นๆย่างให้พอเกรียมใส่ลงในขวดโหล แล้วเร่งหม้อแรงดันไปที่4 ดีเกเวฟติสเพื่อกำจัดโบทูลินัม แบคทีเรียร้ายที่คุณไม่อยากเชิญมารวมโต๊ะอาหารแน่นอน ผลลัพธ์ละ เนื้อเปื่อยนุ่มจนแทบละลายในปาก พร้อมกินได้ภายใน 5 นาที แค่เปิดโหลปุ๊บ คุณก็ได้สตูหรือไส้แซนด์วิชทันใจ ชาว Amish มีคำพูดว่า สุกไม่พอไป 5 นาที ต้องนอนซมไป 5 วัน แล้วคุณละ่ะ กล้าลองทำเนื้อกระป๋องเองไหม หรือกลัวว่าหม้อแรงดันจะระเบิดเหมือนฉากหนังแอคชั่น 5. การหมักฟังดูแปลก แต่รสชาติสุดยอด การหมักเนื้อ แค่คิดก็ขนลุกแล้วใช่ไหม ไม่ต้องห่วง ชาว Amish เชี่ยวชาญศิลปะนี้แล้ว พวกเขานำเนื้อไปแช่น้ำเกลือพิเศษ ปล่อยให้แบคทีเรียดีเปลี่ยนน้ำตาลให้เป็นกรดแลคติก ซึ่งสร้างสภาพแวดล้อมที่แบคทีเรียร้ายไม่มีทางรอด กลิ่นตอนหมักเหรอ เออ ลองนึกถึงห้องล็อกเกอร์ยิมหลังออกกำลังกายหนักต้าน แต่พอเสร็จแล้ว คุณจะได้รสเปรี้ยวเฉพาะตัวที่คุ้มค่ามาก บางครอบครัว Amish ถึงกับสืบทอดเชื้อหมักต่อกันมาหลายชั่วอายุคน เหมือนของตกทอดในบ้าน เพียงแต่มีกลิ่นแรงกว่า แล้วคุณละจะกล้าไว้ใจขั้นตอนนี้ และปล่อยให้เนื้อเน่าอย่างมีการควบคุมในบ้านนั้นไหม หรือจะร้องลั่นว่าเอากลิ่นนี้ออกไปจากฉันที 6. ห้องเก็บใต้ดินตู้เย็นจากธรรมชาติไม่มีตู้เย็น ไม่ใช่ปัญหาชาวอามิชใช้ห้องเก็บใต้ดิน ซึ่งเป็นที่เก็บอาหารใต้ดิน ที่อุณหภูมิอยู่ระหว่าง 32 ถึง 40 ดีกรี F ตลอดทั้งปี ต้องขอบคุณธรรมชาติที่ช่วยรักษาความเย็น พวกเขาสร้างห้องเหล่านี้เจาะเข้าไปในเนินดินใส่ท่อระบายอากาศ และก่อผนังหินแล้วบูม ก็ได้เนื้อสดไว้กินตลอดฤดูร้อน ถ้าเชื้อราเริ่มขึ้นบนผนัง พวกเขารู้ทันทีว่าความชื้นมากเกินไป ถ้าแอปเปิลแห้งเหี่ยวกลายเป็นเปลือกกรอบๆแปลว่ามันแห้งเกินไป ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการรักษาสมดุล แล้วคุณละจะกล้าขุดห้องเก็บใต้ดินไว้ใต้บ้านไหม หรือกลัวว่าจะไปเจอสมบัติที่เพื่อนบ้านฝังไว้โดยบังเอิญ การเก็บเนื้อในไขมัน เรียบง่ายแต่มหัศจรรย์ การเก็บเนื้อในไขมันอาจฟังดูเหมือนการทดลองทำอาหารสมัยกลางสุดเพี้ยน แต่ชาวอามิชทำสิ่งนี้มาแต่สมัยที่ลูอิสกับคลาร์กยังออกสำรวจอเมริกาพวกเขาละลายไขมันวัว กรองเอาสิ่งสกปรกออกแล้ว เรานำเนื้อที่ปรุงสุกไปจุ่มในโล ที่เต็มไปด้วยไขมันบริสุทธิ์ ไม่มีออกซิเจนก็ไม่มีแบคทีเรีย เนื้อจึงสดได้นานกว่า1 ปี ปาท่องโก๋สำเร็จรูปในร้านทุกวันนี้เต็มไปด้วยสารกันเสีย แต่ชาวอามิชใช้แค่เนื้อ plus ไขมัน เรียบง่าย สะอาด และอร่อย แล้วคุณละจะกล้าลองใช้เทคนิคโบราณนี้ไหม หรือจะขนลุกเกินไปเวลาต้องเปิดโฮแล้วเห็นเนื้อจ้องกลับมาที่คุณ 8. เกลือ plus ควัน คู่หูขั้นสุดยอด การใช้เกลือและควันไปพร้อมกัน นั่นก็เหมือนคู่หูแบทแมนกับโรบินแห่งการถนอมเนื้อ เกลือจะดึงความชื้นออก ควันสร้างชั้นป้องกันตามธรรมชาติ และเมื่อทำงานร่วมกัน มันจะทำให้เนื้อวัวมีรสชาติสุดเข้มข้น และเก็บได้นานถึง 2 ปี กระบวนการคืออะไร หมักเกลือไว้ 1-2 สัปดาห์ จากนั้นนำไปรมควันด้วยไม้ฮิคอรีหรือไม้แอปเปิล แต่ถ้าทำพลาดล่ะก็ ภายนอกอาจดูสมบูรณ์แบบ แต่ภายใน เอาเป็นว่าไม่ควรพูดถึงดีกว่า แล้วคุณละคิดว่ามีความอดทนพอที่จะทำแบบนี้อย่างถูกวิธีไหม หรือจะเลือกโยนเนื้อใส่ไมโครเวฟแล้วจบจบไป 9. เคล็ดลับฉุกเฉินเรื่องเนื้อ เมื่อไฟดับ ไฟดับ ตู้เย็นเสีย เนื้อกำลังละลาย คุณจะทำยังไง ชาวอามิชมีชุดเอาตัวรอดฉุกเฉินอยู่แล้ว เกลือพาวชีทคลอธเชือกฝาย และไม้สำหรับรมควันเล็กน้อย พวกเขาจะรีบโรยเกลือลงบนเนื้อห่อไว้ แล้วรมควันอย่างรวดเร็ว ช่วยประหยัดอาหารได้หลายร้อยดอลลาร์ คุณอยากเรียนทักษะเอาตัวรอดนี้ไว้เพื่อสร้างความประทับใจให้เพื่อนๆไหม หรือคุณจะปล่อยให้เนื้อเน่าแล้วโทษว่าเป็นเรื่องโชคร้าย และนี่แหละ 10 ความลับของชาว Amish ในการเปลี่ยนเนื้อวัวให้กลายเป็นผลงานชิ้นเอก โดยไม่ต้องใช้ตู้เย็น ตั้งแต่เกลือและควันไปถึงไขมันและการหมัก พวกเขาพิสูจน์แล้วว่าคุณไม่จำเป็นต้องพึ่งเทคโนโลยีไฮเทค ก็สามารถกินดีและประหยัดเงินได้ แล้วคุณล่ะ วิธีไหนที่คุณชอบที่สุด หรือคุณคิดว่าไม่เอาหรอก ปล่อยให้ตู้เย็นจัดการก็พอ ไม่ว่าจะเลือกแบบไหน ครั้งหน้า ถ้าไฟดับอย่าเพิ่งตื่นตระหนก ลองเคล็ดลับแบบ Amish ดู แล้วบอกฉันด้วยว่าเป็นยังไง และที่สำคัญ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และบอกมาหน่อย คุณกล้าพอที่จะลองไหม หรือขอเลือกซื้อเจอร์กี้จากร้านเพื่อความชัวร์ดีกว่า